สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูผักโขมแก้วผัดเต้าเจี้ยวค่ะ และวันนี้ก็จะมาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่าย วันนี้ก็จะเอาไปรับประทานกับข้าวต้ม หรือว่าน้ำพริกนะคะ ได้หมดเลย วันนี้ก็มาพร้อมกับวัตถุดิบที่ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลย แอดมินได้ต้นโขมแก้วมาค่ะ ต้นโขมแก้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก้านก็จะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เขาคล้ายๆแก้วเลยค่ะ แล้วก็ปลูกปลอดสารแล้วก็ปลูกโดยไฮโดรโปนิกค่ะ แอดมินก็ซื้อมา1ถุงอยู่ที่ 20 บาทค่ะ ก็เป็นผักที่แปลกใหม่นะคะ แอดมินไม่เคยเจอเลยผักโขมแก้ว ก็เลยซื้อมา แล้วก็มาทำเป็นเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนะคะว่าเขาปลูกแบบไฮโดรแบบนี้ แล้วก็ต้นจะเป็นแบบนี้ก็คือต้นโขมทั่วไป แต่ว่าจะมีเป็นสีขาวค่ะ ก้านของเขาเนี่ยเป็นสีขาว แล้วใบก็เป็นสีเขียวค่ะ ต้นก็จะมีความอ่อนมาก ปลูกแบบไฮโดรก็คือจะเป็นฟองน้ำ ฟองน้ำเป็นอันเดียวแต่คงใช้เมล็ดหลายเม็ดนะคะ เพราะว่า1ฟองน้ำเนี่ยปลูกขึ้นมาได้หลายต้นเลย แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ แอดมินก็เด็ดผักโขมค่ะ ก็ทั้งต้นเนี่ยเด็ดก็คือกะเอานะ แล้วก็อ่อนเกือบทั้งต้นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการเด็ดผักโขมกันไปก่อนค่ะ เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอดมินจะนำมาล้างน้ำ1ครั้งค่ะ เพราะว่าผักโขมเนี่ยปลอดสารพิษ แต่เราจะต้องล้างน้ำ1ครั้งค่ะ เพื่อที่ขจัดฝุ่นต่างๆที่เกาะอยู่ที่ผักโขมนะคะ ให้หมดไปค่ะ ล้าง1ครั้งหรือว่า2ครั้งก็ได้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไป แอดมินจะผสมซอสไว้ก่อนเลย ใส่ซอสปรุงรสลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอยอีก1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเติมเป็นเต้าเจี้ยวลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่าลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตรงนี้แอดมินจะต้องปรุงเครื่องไว้ก่อนเลย เพราะว่าการผัดเนี่ยผัดแป๊บเดียว ต่อไปค่ะก็คือพริกกับกระเทียม วันนี้ใช้กระเทียมจีนอยู่ที่6กลีบ แล้วก็พริกแดงจินดาก็ 7-8 เม็ดค่ะ ต่อไปก็นำมาตำค่ะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ แค่พอบุบๆค่ะ ส่วนความเผ็ดใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่พริกขึ้นอีกได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ต่อไปค่ะใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดก่อนหรือว่าลงไปเจียวก่อนค่ะ เจียวไปจนกว่าทั้งสองจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ผักโขมลงไปค่ะ ตรงนี้ต้องผัดแบบเร็วๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำซอสที่ปรุงแล้วลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดไปจนกว่าผักโขมจะสุกค่ะ แต่ผักโขมสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นผัดไปแค่แป๊บเดียวค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ก็เป็นไฟแรงไปตลอดเลยนะคะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สและไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผักโขมผัดเต้าเจี้ยวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ